สวัสดีค่ะครูซี่ Happy Coach and Wonderful Lady มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ เอ๊ะรู้สึกว่าครูซี่จะแท็กแล้วใช่ไหมคะเนี่ย ไม่แน่ใจนะคะ ค่ะวันนี้มาดึกมากค่ะวันนี้ครูซี่มาดึกมากนะคะเพราะว่าพอดีนะคะพอดีครูซี่เพิ่งกลับนะคะเพิ่งกลับจากสัมมนานะคะจากที่ไปเป็นพิธีกรนะคะที่งานวันเดย์ที่ธนภูมินะคะ แต่โห มันไม่ไม่ไม่จะไม่เล่าคืนนี้ไม่ได้แล้วนะคะจะไม่เล่าคืนนี้ไม่ได้แล้วนะคะเพราะคำอันนี้นะคะมหัศจรรย์แห่งใจนะคะโหมันแบบคือค่ะสวัสดีค่ะคุณปิยวดีนะคะคนไลค์คนหัวใจให้กันด้วยค่ะเพราะว่าอันนี้นะคะเป็นเหตุที่แบบคือไม่เล่าไม่ได้อะค่ะเพราะว่าเนาะมันเกิดเหตุขึ้นแล้วแต่จริงๆว่าจริงๆมันมีเรื่องของเมื่อวานด้วยนะคะของหมายถึงว่าเมื่อวานที่คุณซี่ไปทำ พาสปอร์ตนะคะแต่อันนั้นจะเก็บไว้ก่อนเออไว้ค่อยเล่าพรุ่งนี้นะคะแล้วเอาเล่าของเรื่องวันนี้ก่อนนะคะเพราะมันมันคือมันเป็นมหัศจรรย์จริงๆนะคะเพราะว่าเนาะตอนแรกนะคะตอนขณะวันนี้วันนี้คือคุณซี่จะต้องเดินทางเข้ากทมใช่ไหมคะแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเราก็เตรียมตัวนะคะปกติจะใช้ค่ะขอบคุณค่ะสำหรับไลฟ์สำหรับหัวใจนะคะปกตินะคะคุณซี่จะใช้เวลาขับรถประมาณนะถ้าถ้าหมายถึงว่ามันไม่มีรถติดมากใช่ไหมคะจากพัทยาไปถึงที่ธนภูมิก็จะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะคะประมาณสองชั่วโมงนะคะถ้าไม่ติดมากนะคะแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ววันนี้คือเป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากๆเลยนะคะคุณซี่ เฮ้ยเรากว่าที่เราจะเก็บของอะไรเสร็จใช่ไหมคะก็จะออกเดินทางตั้งแต่สี่โมงประมาณสี่โมง น่าจะเป็นสี่โมงเกือบครึ่งแล้วนะคะเกือบครึ่งแล้วเพราะว่าเพราะว่าสาเหตุอะไรทุกท่านทราบไหมคะนี่คือสาเหตุอันแรกเลยนะคะที่ทำให้ล่าช้านะคะจริงๆตั้งใจจะ เดินทางแต่สี่โมงนะคะ ปรากฏว่า หา หาหากุญแจไม่เจอ หากุญแจไม่เจอเพราะ อันนี้สาเหตุมันต่อเนื่องมาจากเมื่อวานค่ะเพราะว่าปกติถ้าคุณซี่รับงานว่าคุณซี่จะต้องมีสัมมนาจะต้องเป็นพิธีกรอีกวันหนึ่งนะคะคุณซี่วันก่อนที่จะเราจะไปคุณซี่จะพักคุณซี่จะไม่ไปไหนเลยนะคะจะไม่ไปไหนเลย <laughs> จะพักเพื่อที่จะจะชาร์จพลังตัวเองนะคะเพราะว่าเราเวลาเราจะต้องเดินทางเราจะต้องไปใช้ไปส่งพลังให้ผู้คนนี้เราต้องใช้พลังเยอะนะคะปรากฏว่ามันมีเหตุใช่ไหมคะเมื่อวานนี้ก็เลยมีเหตุที่จะต้องไปไปทำพาสปอร์ตอะไรตั้งหลายอย่างจนถึงมืดเลยแล้วก็เลยแบบรู้สึกเพลียมากนะคะจนแบบ จำไม่ได้ว่าตัวเองเอากุญแจไว้ที่ไหน <laughs> แต่ไม่ใช่กุญแจรถนะคะเป็นกุญแจที่เราจะออกจากบ้านนะคะซึ่งซึ่งพอเราหาตัวนั้นไม่ได้เราก็จะแบบ จะไขออกก็ไม่ได้จะไขจะล็อกก็ไม่ได้ใช่ไหมคะคือหากุญแจจนแบบโอเคฉันไม่หาแล้วฉันหากุญแจสำรองแล้วกันก็เลยไม่ได้ใช้กุญแจอีกตัวหนึ่งใช่ไหมคะก็หากุญแจสำรองแล้วเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นอีกขยักหนึ่งแล้วนะคะนี่ล่าช้าเพราะกุญแจไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะปรากฏว่าคุณซี่พอสตาร์ทรถนะคะพอสตาร์ทรถเฮ้ยมันเป็นอะไรเสียงมันแบบเสียงมันไม่ปกติอะค่ะเสียงเครื่องยนต์ไม่ปกตินอกจากเสียงเครื่องยนต์ไม่ปกติแล้วเรายังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราขับรถเกียร์ออโต้นะมันทำไมมันทำไมเหมือนกับขับรถเกียร์กระปุกเลยมันมันสั่นสั่นสั่นเฮ้ยมันต้องมีอะไรแน่นอนเลยแล้วก็มีไฟโชว์ที่หน้าหน้าเขาเรียกว่าหน้าปัดใช่ไหมคะหน้าปัด โชว์เหมือนกับเครื่องอะไรมีปัญหาอะไรสักอย่างซึ่งเฮ้ยเราก็ช้าอยู่แล้วใช่ไหมคะช้าอยู่แล้วแล้วเราจะทำยังไงก็ทำไงได้มันก็ โหจำเป็นนะคะจำเป็นอย่างยิ่งเพราะว่า ต้องแวะไปที่ศูนย์นะคะศูนย์อิซูซุนะคะคือความโชคดีก็คือเขาจะปิดอยู่แล้วห้าโมงใช่ไหมคะเราไปทันนะคะและก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะต้องขอบคุณน้องๆทุกคนที่ศูนย์แบบโหมคือเขาเตรียมจะเลิกงานกันแล้ว <laughs> แต่เขาก็มารุมดูรถให้เรานะคะดูจนแบบนั่งไล่คอมพิวเตอร์หาอะไรจนเจอ หนูกัดสายค่ะหนูกัดสายแต่ขอบคุณเหลือเกินนะคะขอบคุณเหลือเกินที่เขายังกัดแบบว่าคือ มันยังไม่สามารถมีไฟเดินได้ที่ทำให้เราติด หมายถึงว่าสตาร์ทเครื่องได้ค่ะแต่มันก็จะแบบเหมือนกับ เนาะสายไฟมันก็ติดติดดับดับใช่ไหมคะมันก็แบบมันก็ทำให้เครื่องกระตุกไงคะซึ่งตอนนั้นคือความที่ไม่รู้อะความที่เราไม่รู้เราก็แบบเฮ้ยแต่เรารู้ว่ามันจะต้องมีอะไรสักอย่างใช่ไหมคะก็ เขาสุดท้ายเขาก็ทำให้เราแบบเฮ้ยคือมันเป็นอะไรที่เหลือเชื่อห้าโมงเลยนะห้าโมงรุนซี่ยังอยู่ที่พัทยายังไปไม่ถึงธนภูมิที่เพชรบุรีตัดใหม่เลยนะคะธนภูมิที่กรุงเทพนะคะอยู่ที่ใกล้กับอาคารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยยังไปไม่ถึงที่นั่นเลยห้าโมงฝนตกตลอดทางนะคะฝนตกตลอดทางเราก็เนาะคือถ้าเป็นคนอื่นคงถอดใจแล้วใช่ไหมคะโหเราคงไม่มีปัญญาไปทันแน่เลยห้าโมงแต่เราจะต้องไปถึงที่นั่นก่อนประมาณอย่างช้าที่สุดก็คือหกโมงครึ่งนะคะหกโมงครึ่งต้องถึงที่ธนภูมินะคะคุณซี่อธิษฐานอีกแล้วคุณซี่อธิษฐานอีกแล้วด้วยฤทธิ์แห่งใจ มหัศจรรย์แห่งใจนะคะใจเราไม่ยอมเชื่อสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะเราไม่เชื่อว่าเราจะไปไม่ทัน <laughs> เราไม่เชื่อนะคะเราก็แบบอธิษฐานตลอดเลยแบบขอจักรวาลขอให้เรานะคะขอให้เราไปถึงที่นั่น หกโมงครึ่งเป็นอย่างช้านะคะหกโมงครึ่งเป็นอย่างช้าไปถึงกทมนะคะ <laughs> ไปถึงกทม และ เป็นเช่นนั้นจริงๆค่ะ <laughs> รู้สิไปถึง <laughs> ไปถึงที่พระรามเก้านะซึ่งมันเป็นเขตกทมแล้วนะคือคือเข้าไปเยอะแล้วใช่ไหมคะจริงๆแค่เขตตรงศรีนครินทร์ตรงตรงอะไรนะตรงอ่าเขาเรียกว่าอะไร ตรง ลาดกระบังมันก็ต้องถือว่าเป็นเขตกทมแล้วใช่ไหมคะแต่ครูซี่ไม่นับค่ะจริงๆถึงถึงตรงนั้นก็ประมาณหกโมงแล้วนะคะหกโมงคือเหลือเชื่อมากๆคือทางไหลลื่นไหลลื่นตลอดนะสวัสดีค่ะอาจารย์แม่ค่ะพอดีพอดีครูซี่มีมีมหัศจรรย์แห่งใจอีกแล้วค่ะอาจารย์แม่ ทีนี้นะคะทีนี้เราก็เฮ้ยไม่ได้เราต้องไปถึงที่นั่นก่อนเพื่อทำหน้าที่เนาะเพราะมันหน้าที่พิธีกรใช่ไหมคะต้องต้องขึ้นเวทีอย่างอย่างช้าที่สุดคือหกโมงสี่สิบห้าใช่ไหมคะปรากฏว่าเฮ้ย คือคือถึงกรุงเทพตามที่เราขอเป๊ะเลยนะคะไม่เกินหกโมงครึ่งแต่ไปติดอยู่ไปติดอยู่ตรงนั้นนะคะตรงแยกอสมทค่ะแยกอสมทคือระยะทางอีกนิดเดียวไปไม่ได้ ปรากฏว่าอ่ะโอเคก็เลยก็ต้องเลยติดต่อ staff นะคะน้อง staff ติดต่อมาโอเคเดี๋ยวพี่ซี่เดี๋ยวหนูให้ <laughs> เดี๋ยวหนูให้น้องเขาเขาเขาสำรองหน้าที่พี่ก่อนนะเดี๋ยวพี่มาแล้วเดี๋ยวขึ้นต่อเลย <laughs> แล้วเสร็จแล้วสุดท้ายค่ะสุดท้ายครูซี่ก็ไปถึงที่นั่นหนึ่งทุ่มนะคะถึงที่นั่นหนึ่งทุ่มแล้วก็ทันนะคะทันที่ไปรับช่วงต่อนะคะคือคือเป็นอะไรที่ Amazing คือ ยังยังยังรู้สึกนะคะ <laughs> ยังรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงห้าโมงเรายังอยู่พัทยาเราเรามาถึงได้ไงทั้งที่ฝนตกตลอดทางแล้วก็รถติดอย่างหนักเลยนะคะรถติดอย่างหนักเลยเสร็จแล้วเสร็จแล้วเท่านั้นยังไม่พอนะคะคือคือแบบว่าพอพอความที่แบบเรารู้เลยใช่ไหมคะเวลาเราอยู่บนเวทีเราจะมองใบหน้าของคนที่แบบเขามองเราอะเนาะเขามองเราแบบว่าคือแบบเขารับพลังเขาก็เป็นคนส่งพลังให้เราด้วยนะเขาก็ยิ้มเขาแบบเห็นเห็นเราแล้วแบบตาเขาตื่นเต้นกันขึ้นอ่ะพอพอหลังจากที่เรามารับช่วงต่อใช่ไหมคะแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วหลังจากจบใช่ไหมคะหลังจากจบเราก็พอดีจริงๆครูซี่นัดเพื่อนไว้ว่าเออให้เขามาที่งานสัมมนาเพราะว่ามีสินค้าที่เขาสั่งครูซี่นะคะทั้งน้ำยาล้างจานทั้งอะไรหลายอย่างนะคะทั้งแปรงสีฟันยาสีฟันด้วยทีนี้ทีนี้ก็แบบพอดี คิดว่านะคะเพราะว่าเขาอยู่ฝั่งธนคิดว่าน่าจะติดปัญหานะคะติดปัญหาฝนตกนี่แหละค่ะการเดินทางคงจะลำบากใช่ไหมคะก็เลยก็เลยแบบว่าโอเคตอนแรกจริงๆเพื่อนก็ชวนให้คุณซี่ไปพักด้วยนะคะเพราะว่าเพราะว่าคุณซี่เนาะต้องขับกลับพัทยาเขาก็บอกอุ้ยมาพักกับเราแล้วก็เดี๋ยวจะได้เอาสินค้ามาให้ด้วยใช่ไหมคะทีนี้พอพอเสร็จจากงานพอดีว่าวันนี้ไม่ดึกนะคะสามทุ่มสิบห้านะคะตัดสินใจตัดสินใจถามเพื่อนว่าเฮ้ยสะดวกไหมถ้าเราจะไปพักด้วยแต่เพื่อนก็บอกอุ้ยสะดวกเดี๋ยวเราจัดที่นอนมาให้แล้วเราก็บอกว่าแต่ททีนี้คุณซี่คิดว่าเฮ้ยเรามองแล้วมันมันประมาณสามทุ่มสิบห้าใช่ไหมคะว่าเฮ้ยมันมันขับกลับทันอะคือคือ ถ้าเราไปที่โน่นอะเนาะมันคือสภาพเนี่ยฝนกำลังตกใช่ไหมคะสภาพฝนกำลังตกแล้วตรงตรงที่ที่พักเขาไม่มีที่จอดรถจะต้องไปจอดรถที่ที่วัดซึ่งห่างจากที่พักเขาอะซึ่งตอนนั้นเราก็จะต้องเปียกฝนกันแน่ๆ <laughs> เราจะต้องเดินอีกไกลก็จะต้องเปียกฝนแน่ๆโอเคคุณลูซี่ก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยไม่เอาดีกว่าเรากลับพัทยาดีกว่าเพราะดูเวลาแล้วเออน่าจะถึงประมาณห้าทุ่มเศษใช่ไหมคะตั้งเวลาว่าเอ้ยมันน่าจะถึงประมาณห้าทุ่มเศษใช่ไหมก็เลยโอเคตัดสินใจนะคะตัดสินใจกลับพัทยา และความที่แบบว่าคือจริงๆอ่ะคือคือมันชื่นใจนะคะคือได้ไปปฏิบัติหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วพลังยังเหลือเยอะแยะเลยเพราะว่า จริงๆข้าวเย็นก็ไม่ได้ทานนะคะข้าวเย็นไม่ได้ทานแล้วเสร็จแล้วแล้วเสร็จแล้วก็เนาะก็ระหว่างทางขับรถกลับมาจริงๆอยากจะไลฟ์ตั้งแต่ในรถแต่พอดีว่าฝนมันตกตลอดทางนะคะแล้วเนาะจะดูทางลำบากมากทั้งแสงไฟแสงอะไรตกตลอดทางคือตกแรงมากด้วยนะคะมองทางไม่ค่อยสะดวกก็เลยไม่ไลฟ์นะคะตัดสินใจก็ train อารมณ์นะคะ train อารมณ์คุณซี่ก็เปิดเพลงที่แบบโอ้อารมณ์ดีมากๆนะคะฉันมีความสุขเล็กๆในใจฉัน ในใจฉัน ในใจฉันคลอมาตลอดทางเลยนะคะคลอมาตลอดทางแล้วแบบก็เสร็จแล้วนะคะก็ในตั้งใจว่าเนาะอยากจะให้มันถึงอยากจะให้ถึง ก่อนห้าทุ่มนะคะก่อนห้าทุ่มนะคะปรากฏว่าลูซี่ถึงพัทยาตอนห้าทุ่มเป๊ะเลยค่ะตอนห้าทุ่มเป๊ะเลยนะคะแต่กว่าจะขนของลงจากรถนะคะพอดีจริงๆเตรียมกระเป๋าเตรียมอะไรที่จะไปนอนกับเพื่อนและก็เลยกลายมาเราก็ต้องขนลงอีกใช่ไหมคะแล้วเสร็จแล้วก็เลยแบบว่าเฮ้ยหาชงอะไรร้อนๆดื่มก่อนแล้วเสร็จแล้วไม่ได้อะเราไม่ส่งต่อเรื่องนี้ไม่ได้เพราะมหัศจรรย์ของใจเรื่องนี้คืออะไรคะ เพราะถ้าครูแนนซี่ไม่เชื่อว่าตัวเองจะไปทันใช่ไหมคะครูแนนซี่ไม่เชื่อว่าตัวเองจะไปทัน ครูซี่ก็อาจจะล้มเลิกไม่เข้ากทมใช่ไหมคะเพราะว่าเฮ้ยไปก็คงไม่ทันเพราะขนาดนี้รถจะติดเยอะแยะเลยต้องเป็นจังหวะที่ช่วงที่รถติดด้วยนะคะช่วงห้าโมงนี้คือรถติดอย่างหนักแน่นอนแล้วเจอฝนตกเลยใช่ไหมคะแต่เราไม่ล้มเลิกและเราเชื่ออย่างเหลือเกินนะคะเมื่อไหร่ที่ใจเราเชื่อนะคะเมื่อไหร่ที่ใจเราเชื่อนะคะและเราไม่ยอมเอาความเชื่ออื่นมามาทำลายความเชื่อของเราและสุดท้ายคุณลูซี่ก็ไปถึงที่นั่นตามที่ต้องการและกลับมาก็กลับได้ ห้าทุ่มนะคะไม่ดึกจนเกินไปไม่เกินเที่ยงคืนและไม่ได้แวะที่ไหนเลยนะคะวิ่งรวดเดียวตลอดทางไม่ง่วงนะคะพลังล้นเหลือเพราะแอบทาน <laughs> เพราะแอบทานเฮมาฮิมนะคะแอบทานเฮมาฮิมแล้วแบบสดชื่นมากๆเลยนะคะคุณลูซี่พอดีกล่องมันอยู่ด้านหลังนะคะกล่องมันอยู่ด้านหลังไปไหนละ ดูสิ ก็เฮมาฮิมคือตัวที่แบบว่าเป็นนะคะเป็นเป็นเป็นตัวที่แบบ สุดยอดของสุดยอดของสุดยอดมากๆนะคะดูแลรักษาสุขภาพได้ดีมากแล้วก็เนาะสำหรับจริงๆแล้วนะคะจริงๆแล้วนะคะเป็นยารักษาโรคมะเร็งเลยทีเดียวนะคะแล้วเสร็จแล้วตรงนี้มันมีอีกเรื่องที่คุณซี่อยากส่งต่อค่ะคุณซี่อยากส่งต่อค่ะพอดีว่าวันนี้นะคะวันนี้น้องป๊อปนะคะน้องป๊อปซึ่งซึ่งเป็นเป็นลูกชายของพี่สุขใจนะคะพี่สุขใจเซนสวัสดิ์ที่ที่เขามีเขาเป็นเจ้าของศูนย์ที่ทองหล่อนะคะน้องนะคะน้องคือจบปริญญาตรีด้านการตลาดจากรู้สึกจะอะไรนะคะ มหิดลหรือคุณลิซี่จำไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวจะต้องถอดในในที่บันทึกเทปมานะคะพอดีคุณลิซี่แอบบันทึกเทปมาด้วยนะคะแล้วเสร็จแล้วมันมีอันหนึ่งนะคะมันมีอันหนึ่งที่น้องพูดถึงนะคะนั่นคือนะคะนั่นคือประเด็นนี้เลยค่ะที่แบบว่าคือธุรกิจอันนี้นะคะธุรกิจอะโทมี่นะคะทุกคนสามารถสำเร็จได้อย่างเท่าเทียมกันนะคะและไม่มีการที่ว่า ไม่มีข้อแม้ที่ว่าคนที่เข้ามาก่อนนะคะจะสำเร็จก่อนเสมอไปไม่เสมอไปนะคะเพราะอะไรทุกท่านทราบไหมคะไม่เสมอไปว่าคนที่เข้ามาก่อนจะสำเร็จก่อนและคนที่เข้ามาทีหลังจะไม่มีโอกาสสำเร็จแซงหน้าคนที่เข้ามาก่อนไม่นะคะไม่สำหรับในธุรกิจอะโทมี่ไม่ค่ะเพราะทุกคนสามารถสำเร็จได้อย่างเท่าเทียมกันเพราะนี่เรากำลังพูดถึงนะคะ ตำแหน่งสูงสุดของบริษัทที่ได้รับ เงินรางวัลสามสิบล้านซึ่งเกิดขึ้นแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะและทั้งสามท่านนะคะทั้งสามท่านคนที่หนึ่งนะคะคนที่หนึ่งนะคะเป็นรหัสนะคะรหัสที่เขาสมัครสมาชิกนะคะคือรหัสที่ห้า เขาคือหนึ่ง ในผู้ที่ร่วมก่อตั้งกับท่านประธานมานะคะคนที่หนึ่งนะคะคือ สมาชิกอะโทมี่ลำดับที่ห้ารหัสที่ห้านะคะ Imperial คนที่สองที่ได้สามสิบล้านนะคะคนที่หนึ่งเป็นผู้หญิงนะคะคนที่สองที่ได้สามสิบล้านนะคะที่ขึ้นตำแหน่ง Imperial สูงสุดของบริษัทนะคะ เขาคือรหัสที่ ห้าพัน ฟังให้ดีๆนะคะรหัสที่ ห้าพัน ค่ะ เขาสามารถสำเร็จเป็น ตำแหน่งสูงสุดที่ได้รับเงินสามสิบล้านบาทเลยนะคะสามสิบล้านบาทนะคะทีนี้มาถึงคนที่สามค่ะมาถึงคนที่สามผู้ชายอีกแล้วนะคะ เขารหัสของเขาคือรหัสที่สี่ค่ะคือหนึ่งในผู้ก่อตั้งร่วมกับท่านประธานมาเลยนะคะ ท่านเห็นอะไรคะทุกท่านเห็นอะไรไหมคะ เมื่อกี้รหัสที่ ห้าพัน ใช่ไหมคะสามารถสำเร็จก่อนรหัสที่สี่ใช่ไหมคะนั่นแปลว่าอะไรทุกคนมีโอกาสสำเร็จได้อย่างเท่าเทียมกันนะคะเพียงแต่ว่าคุณจะสำเร็จตอนไหนเร็วหรือช้าแค่นั้นเองเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นหลายท่านที่แบบยังนะคะยังยังไม่เข้าใจนะคะยังลังเลสงสัยนะคะท่านก็ยังมีโอกาสนะคะแต่แน่นอนเนาะใครที่เริ่มเร็วก็ต้องไปถึงก่อนใช่ไหมคะแล้วทีนี้รุนซี่ก็แบบเนี่ยคืออยากชี้ให้เห็นตรงนี้นะคะอยากชี้ให้เห็นตรงนี้และบอกให้รู้ว่ามหัศจรรย์แห่งใจมันทำให้เราได้ทุกอย่างเลยนะคะขอแค่ใจเราสู้นะคะขอแค่ใจเราสู้และเดินไม่หยุดเมื่อนั้นทุกคนประสบความสำเร็จได้แน่นอนใช่ไหมคะคิดดูว่ารหัสที่ห้ากับรหัสที่ ห้าพัน เนี่ยเขาจะอยู่ห่างกันขนาดไหนเขาจะห่างกันกี่ปีใช่ไหมคะแต่เขาสามารถสำเร็จได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นและยิ่งวันนี้นะคะมีน้องคนหนึ่งที่ขึ้นแชร์นะคะน้องขึ้นแชร์นะคะคุณซี่เดี๋ยวนะคะขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะชื่อน้องยาวมากคุณซี่จำไม่ได้นะคะ <laughs> ชื่อนะชื่อยาวทั้งชื่อทั้งนามสกุลเลยนะคะทั้งชื่อทั้งนามสกุลเลยนะคะก็ขออนุญาตบอกนิดนะคะเพราะว่าเพราะว่าเพราะอะไรที่จะโยงไปหาคือชื่อนางยาวแล้วนางยังมีความคิดแบบก้าวไกลและยาวไปกับเขาด้วยนะคะเพราะอะไรนะทราบไหมคะน้องชื่อนะคะน้องชื่อ ไปไหนละ <laughs> ชื่อยาวจริงๆนะคะ โอเคเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะเอออยู่ไหนอยู่ไหนคะ น้อง จ๋า โอเคอยู่นี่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  Sales Master นะคะ Sales Master พักลดานันนะคะชิดไทยนิธิโชคพิค่ะ <laughs> ทั้งชื่อทั้งนามสกุลยาวมากนะคะแต่เขาแชร์ประเด็นที่น่าสนใจมากๆนะคะเพราะตัวเขานะคะคุณพ่อของเขานะคะคุณพ่อของเขาเป็นมะเร็งเสียชีวิตไปแล้วก็เขาก็เลยต้องช่วยคุณแม่ทำธุรกิจต่อนั่นคือธุรกิจรู้สึกจะเป็น ค้าส่งเกี่ยวกับผลไม้นะคะที่จะต้องขนลังผลไม้ขึ้นหลังรถกระบะค่ะขึ้นลงขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเสร็จแล้วก็เนาะพอพอทำตรงนั้นใช่ไหมคะมันก็เนาะตากแดดหน้าดำใช่ไหมคะจนสุดท้ายมาเจอมาเจอผลิตภัณฑ์อัชมี่นะคะแล้วเขาได้ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วเขาชอบคนอื่นก็เลยมาถามเขานะคะหลังจากที่หน้าเขาเปลี่ยนใช่ไหมคะเขาก็เลยได้แนะนำแม่ค้าด้วยกันจนตอนนี้นะคะจนตอนนี้นะคะเขาสามารถนะคะขึ้น Sales Master เรียบร้อยแล้วแค่ใช้ชอบแชร์แค่นั้นเองเพราะสินค้ามันไม่แพงใช่ไหมคะเขาเลยตั้งเป้ากับตรงนี้เลยค่ะชอบตรงนี้นะคะชอบตรงนี้ที่น้องตั้งเป้าน้องเข้าใจตรงนี้ว่าเฮ้ยถ้าเขาจะต้องเป็นแม่ค้าหน้าดำอยู่อย่างนั้นตลอดแล้วเขาก็แบบเนาะหนักอ่ะมันไม่ได้มีโอกาสได้หยุดพักแต่ตรงนี้เขามองเห็นโอกาสแล้วว่าสามารถส่งต่อให้ลูกหลานและสามารถกลายเป็น passive income เมื่อก้าวไปถึงระดับหนึ่งนะคะก้าวถึงระดับหนึ่งที่เขาจะถูกให้บังคับให้เกษียณ <laughs> ที่ตอนที่ได้รับสามสิบล้านนี่ไงคะ มันคือเขาคุณจะได้ตลอดไปอะเพราะว่ามีคนใต้สายงานที่จะซื้อซ้ำซื้อซ้ำซื้อใช้แล้วก็มันจะมีมันจะมีคอมมิชชั่นขึ้นมาให้เราโดยอัตโนมัตินะคะวันละแสนพอไหมคะเออวันละแสนพอไหมคะนี่แหละนี่แหละแล้วน้องก็มองบอกเฮ้ย โอเคเขาทำตรงนี้อีกสิบสี่ปีเขาเชื่ออย่างน้อยเขาต้องได้ขึ้น Imperial สามสิบล้านแน่นอนนี่ไงนี่ไงที่คุณซี่บอกว่าน้องนอกจากจะชื่อยาวนามสกุลยาวแล้วยังวิสัยทัศน์ยาวไกลมากเลยนะคะโอเคนะคะวันนี้นะคะมหัศจรรย์แห่งใจนะคะทำให้คุณซี่นะคะสามารถนะคะสามารถ กำหนดที่จะไปที่โน่นได้อย่างที่ต้องการและไม่ถอยนะคะไม่ถอยคือสามารถทำอย่างเหลือเชื่อจริงๆคือ Amazing มากและก็สามารถขับรถกลับมาโดยไม่ง่วงนะคะมีพลังล้นเหลือนะคะเพราะเราได้พลังจากทุกคนด้วยเห็นที่ทุกคนยิ้มให้และทุกคนเข้ามาขอบคุณทุกคนทักทายเพราะว่าคราวที่แล้วที่คุณซี่หยุดไปใช่ไหมคะที่คุณซี่ไม่ได้ไปเป็นพิธีกรเขาก็ถามหา หายหน้าไปไหนอย่างเงี้ยคะก็โอเคนะคะวันนี้นะคะมหัศจรรย์แห่งใจนะคะทุกคนทำได้ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามและแอบบอกนิดนึงเออแอบบอกนิดนึงนะคะวันนี้นะคะคือดีใจมากนะคะดีใจมากที่เราส่งข้อมูลให้น้องเขามีน้องที่ที่ที่เคยไปแนะนำเขาที่ไฟฟ้านะคะที่การไฟฟ้านะคะเขาเขาก็ส่งข้อมูลให้วันนี้เขาตัดสินใจนะคะส่งบัตรประชาชนมาให้คุณซี่สมัครสมาชิกให้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณซี่เพิ่งเห็นตอนที่คุณซี่ขับรถกลับมาเนี่ยค่ะคิดว่าก็คงจะสมัครให้เขาพรุ่งนี้นะคะและวันนี้นะคะวันนี้เรามองเห็นโอกาสอะไรกันหรือเปล่าคะเรามองเห็น คือต่อไปในอนาคตนะคะ คือเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูนิซี่ก็จะมีไลฟ์อีกเรื่องหนึ่งค่ะที่แบบ โลกยุคปัจจุบันที่อาชีพหลายๆอาชีพที่มันกำลังจะหายไปนะคะและเป็นที่น่าตกใจมากนะคะถ้าเราปรับตัวไม่ทันนะคะและทางเลือกของทุกคนคืออะโทมี่ค่ะเพราะอะโทมี่คือห้างสรรพสินค้าออนไลน์ค่ะที่คุณไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะคะคุณแค่ใช้ชอบแชร์จบ เพราะคุณไม่ต้องไปส่งสินค้านะคะเขาเข้าไปช็อปในออนไลน์เองนะคะแต่ทุก ทุกคะแนนทุกค่าคอมมิชชั่นเข้าเรานะคะทุกคนที่สมัครทีหลังเรานะคะทุกคนอยู่ใต้สายงานเราหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นใครนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอยากรู้รายละเอียดอะไรติดต่อเข้ามาส่วนตัวนะคะแล้วก็นะคะแล้วก็หาโอกาสเข้างานสัมมนา one day ของเราค่ะฟรีค่ะจะได้เข้ามาศึกษานะคะวันนี้นะคะครูซี่ดีใจเหลือเกินที่แบบโหพลังล้นเหลือเนาะจะเที่ยงคืนอยู่แล้วยังพลังไม่หมดอ้าวเลยเที่ยงคืนละ <laughs> เลยเที่ยงคืนละครูซี่มันจะไลฟ์ไม่ถึงเที่ยงคืนนะโอเคค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะขอบคุณทุกท่านที่จะเข้ามาชมย้อนหลังนะคะ จำไว้นะคะว่ามหัศจรรย์แห่งใจแค่ใจเราเชื่อนะคะเราเป็นได้ทุกอย่างนะคะเราเป็นได้ทุกอย่างเราทำได้ทุกอย่างเรากำหนดความสำเร็จได้ด้วยตัวเองนะคะทุกอย่างคุณมาพบได้ในอะโทมี่ด้วยนะคะเพราะคุณซี่มีเรื่องมหัศจรรย์เยอะมากนะคะของเมื่อวานนี้ยังไม่ได้เล่านะคะเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังทีหลังนะคะวันนี้ดึกแล้วนะคะยังไม่ง่วงเลยนะคะเนี่ย <laughs> แต่ต้องนอนเพราะพรุ่งนี้ต้องมีงานต่อใช่ไหมคะโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ Lucy Happy Coach and Wonderful Lady ลาไปก่อนแล้วค่ะขอบคุณค่ะ ปิดไม่ได้อีกแล้วน้องเนี่ย